สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ Daily Dose เรื่องฟุตบอลที่อยากให้คุณรู้ สตอรี่ที่สวยงามที่สุดในศึกคาราบาวคัพ 2023 สำหรับมุมมองของแฟนลิเวอร์พูลนะครับ ก็คือลอริสคาริอุสนั้นสามารถโชว์ฟอร์มซูเปอร์เซฟพัลวันเหนือวากาบายาชิเดเกอา และก็พานิวคาสเซิลซิลแชมป์ FA คัพได้สำเร็จ หากเป็นไปตามนั้นครับจะหมายความว่าเจ้าตัวในวัย 29 ปี หรือว่านับนิ้วแล้ว 5 ปีจากโศกนาฏกรรมส่วนตัว และของแฟนๆหงส์แดงณกรุงเคียฟในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศในปี 2018 ที่ พลาด 2 ประตูแบบ individual error แล้วลิเวอร์พูลนั้นพ่ายกับเรอัลมาดริด 1-3 จะได้รับการเยียวยาอย่างดี แม้ไม่ได้ช่วยให้หายขาดหรือว่าทดแทนหรือว่าชดเชยอะไรได้ขนาดนั้นนะครับ แต่ก็จะช่วยได้มากเลยสำหรับเจ้าตัวที่ไม่ได้เล่นฟุตบอลจริงจัง ตั้งแต่กุมภาพันธ์ 2021 กับต้นสังกัดอย่างยูนิโอสเบอร์ลิน ที่มาที่ไปทำไมคาริอุสจึงได้โอกาสนี้ ก็ต้องให้เหตุผลว่าบังเอิญมากๆนะครับ มาจากเหตุในเกมลีกที่นิวคาสเซิลเจอกับลิเวอร์พูลแล้วก็นิกโป๊ปประตูมือหนึ่งนั้นโดนใบแดง ส่วนมือสองอย่างมาร์ตินดูบราฟกาก็เคยถูกยืมตัวแล้วก็ติด cup tie เล่นให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในถ้วยใบนี้ นั่นแหละครับก็ทำให้ยิ่งกลายเป็นแกนเรื่องที่ทำให้ story นั้นสวยงาม มาร์คจิเลสพีครับตัวสำรองอีกคนในตำแหน่งนายทวารวัยใกล้กันครับประสบการณ์ยิ่งไม่ต้องพูดถึงน้อยกว่ามากและสนิมเกาะถุงมือแทบไม่ต่างกัน ดังนั้นด้วยรักหรือไม่รักหรือเหตุผลกลใดครับ choice นี้ไม่มีสำหรับเอ็ดดี้ฮาวกุนซือของสาลิกาดง เพราะตัวเลือกไม่เหลือในทางปฏิบัตินะครับ แม้ในทางทฤษฎีแล้วยังจะมีจิเลสพีก็ตาม นอกจากด้านงดงามที่เกริ่นโปรยรอไว้ให้คาริอุสแล้วนะครับ ด้านตรงข้ามก็คือการส่งคาริอุสก็เหมือนเป็นแต้มต่อโดยเฉพาะด้านจิตใจให้กับคู่แข่งไกลๆ ตั้งแต่ First Touch เสียงอื้ออึงนี่กดดันเต็มไปหมด แต่ต้องยอมรับนะครับว่าในด่านเยอรมันนั้นนิ่งพอ และก็ทำได้ดี รวมถึง 2 ประตูที่เสียในครึ่งแรกนั้นก็เต็มที่แล้วนะครับ แม้เจ้าเก่าอย่างเนฟและคาร่าจะบอกว่า ประตู ที่ 2 นั้นคาริอุสควรจะเซฟได้ก็ตามที แต่จังหวะนั้นครับ ถ้าใครได้ดูก็ต้องเห็นแหละครับว่าบอลมันฉลับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ และบอลก็มีวิถีแรงพอสมควรอีกด้วย อย่างไรก็ดีนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกกล่าวสำหรับเรื่องนี้ก็คือภาพรวม ของเกมนะครับ แม้ว่าคาเซมิโร่นั้นจะถูกเลือกให้เป็น Man of the Match แต่อีกตำแหน่งสำคัญไม่แพ้กัน และตัวย่อเหมือนกันคือ MOM แต่ไม่ใช่ Man of the Match นะครับ ผมขอเรียกมันว่า Man of the Moment ผมขอยกให้ลอริสคาริอุสครับกับสถิติในเกมเซฟ 8 หน และเซฟ 3 ช็อตจากลูกยิงในกรอบ และได้สัมผัสบอลทั้งหมด 30 หน เรียกได้ว่าหากไม่นับ 2 ประตูที่เสียนะครับ แล้วก็ดูด้วยใจเป็นกลางสักนิด ก็แทบจะดูไม่ออกเลยครับว่านี่คือหุ่นของนักบอลที่ไม่ได้เตะมา 2 ปี ซึ่งโดยปกติแล้วผู้รักษาประตูที่ไม่ได้เล่นแบบนี้ก็จะค่อนข้างจะตุ้ยนุ้ยนะครับ พวกตัวสำรองนานๆก็จะเป็นรูปร่างแบบนั้น ความเคลื่อนไหวครับปฏิกิริยาต่างๆต้องบอกว่าคาริอุสนั้นไม่เหมือนคนที่ร้างสนาม แน่นอนครับเสียงเสรีด้านหนึ่งถึงเอริกเทนฮากและก็นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับความสำเร็จแรกในรอบ 5 ปี อันน่าจะเป็นก้าวแรกและอีกหลายๆความสำเร็จ ที่ตามมานั้นมันดังอยู่แล้วนะครับ แต่ story ยิ่งกว่านิยายของลอริสคาริอุส ที่แม้จะไม่ได้จบด้วยแชมป์คาราบาวคัพ 2023 แต่จบได้นวล และด้วยมาตรฐานมืออาชีพก็คู่ควรกับการสนับสนุนเขาต่อไปเช่นกันนะครับ เรียนรู้อดีต อยู่กับปัจจุบัน ที่รอโอกาสได้โอกาสและคว้าโอกาสไว้เพื่ออนาคต Man of the Moment ลอริสคาริอุส ในไข่มุกดำ Daily Dose ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เข้ามาในคลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ ใน Daily Dose เรื่องฟุตบอล ที่อยากให้คุณรู้